สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาว Pearwa Lonu เลขที่ 9 อยู่ชั้นปวส 1/1 เทคนิคยานยนต์ไฟฟ้า วันนี้จะมาสอบพูดแบตเตอรี่โลโวลต์ค่ะ องค์ประกอบของแบตเตอรี่ก็จะมีขั้วบวกค่ะขั้วลบ ฝาปิดแบตเตอรี่ จุกแบตเตอรี่ แผ่นกั้นใยแก้ว แผ่นธาตุ สะพานไฟ ผนังเปลือกแบตเตอรี่ เปลือกหม้อ ฐานรับแบตเตอรี่ เส้นน้ำกรดบน เส้นน้ำกรดล่าง ส่วนประกอบของแบตเตอรี่รถยนต์โดยละเอียดนะคะ แผ่นธาตุมี 2 ประเภท คือแผ่นธาตุบวกทำจากตะกั่วไดออกไซด์ และแผ่นธาตุลบทำจากตะกั่ว ทำหน้าที่ผลิตกระแสไฟฟ้าเมื่อเกิดปฏิกิริยาเคมีกับกรดแบตเตอรี่ แผ่นกั้นเป็นวัสดุพลาสติกหรือยางที่ทำหน้าที่แยกแผ่นธาตุบวกและแผ่นธาตุลบออกจากกันเพื่อป้องกันการลัดวงจร กรดแบตเตอรี่เป็นสารละลายกรดซัลฟูริกและน้ำที่ช่วยให้ปฏิกิริยาเคมีระหว่างแผ่นธาตุกับกรดแบตเตอรี่เกิดขึ้น ขั้วแบตเตอรี่เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างแบตเตอรี่กับระบบไฟฟ้าของรถยนต์ มีขั้วบวกและขั้วลบ เปลือกแบตเตอรี่เป็นกล่องพลาสติกหรือยางที่ทำหน้าที่บรรจุส่วนประกอบต่างๆของแบตเตอรี่ จุกแบตเตอรี่เป็นจุกที่ช่วยระบายก๊าซที่เกิดจากปฏิกิริยาเคมีในแบตเตอรี่ ฝาปิดแบตเตอรี่เป็นฝาที่ปิดเปลือกแบตเตอรี่เพื่อป้องกันการรั่วซึมของกรดแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ GS มี 6 เซลล์ ต่อแบบอนุกรม การต่อขั้วบวกของเซลล์แต่ละเซลล์เข้ากับขั้วลบของเซลล์ถัดไป ผลลัพธ์แรงดันไฟฟ้าจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนเซลล์ที่ต่อ ข้อดีเหมาะสำหรับงานที่ต้องการแรงดันไฟฟ้าสูง ข้อควรระวังควรใช้เซลล์ที่มีความจุเท่ากันเมื่อต่อแบบอนุกรมเพื่อป้องกันการชาร์จมากเกินไปหรือคายประจุเร็วของเซลล์ที่มีความจุต่ำ GS Extra 120R Plus Hybrid สเปคโมเดล 80D 31R เติมน้ำกลั่นทุก 2 เดือน ขนาด 12 โวลต์ 80 แอมป์ 595 CCA ระบบเครื่องยนต์ NARC 15 แผ่นธาตุ ใช้กับเครื่องยนต์ 2,500 ถึง 3,000 ซีซี วิธีการดูแลรักษาแบตเตอรี่หมั่นดูน้ำกลั่นอย่างช้าสุด 3 เดือนต่อ 1 ครั้งในการเติมห้ามเติมล้น ถ้าจอดรถทิ้งไว้นานเกินเดือนควรหมั่นสตาร์ททุกอาทิตย์ ขจัดคราบขี้เกลือที่ขั้วออกโดยใช้น้ำร้อนล้าง เช็คไดชาร์จระหว่างเปลี่ยนแบตเตอรี่ทุกครั้ง ค่าไดชาร์จที่ดีอยู่ที่ 14 โวลต์ บวกลบ 2 โวลต์ ตรวจสอบสภาพสายพานไดชาร์จและห้องเครื่องให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ความหมายต่างๆ สัญลักษณ์ GS แบตเตอรี่ Extra 120R Plus Hybrid เกี่ยวกับ รหัส JIS คือมอกของประเทศญี่ปุ่น คำว่า DIN คือมอกของกลุ่มประเทศยุโรป รหัส 80D31R ย่อมาจาก 80 คือรหัสรุ่นแบตเตอรี่ D คือความกว้าง 17-18 เซนติเมตร 31 หมายถึงความยาว 31 เซนติเมตร R คือเมื่อเอาแบตเตอรี่ด้านที่เป็นขั้วลบมาชิดตัวขั้วลบจะอยู่ขวามือ ขอบคุณค่ะ